ยางรถยนต์เก่าจะไม่ไร้ค่าอีกต่อไป หากนำกลับมาใช้ใหม่ โดยสร้างสรรค์ผลิตปรับเปลี่ยนเป็นของใช้ที่เป็นประโยชน์ ง่ายที่สุดดูเหมือนว่าจะเป็นกระถางปลูกต้นไม้ จัดสวนได้อย่างเป็นระเบียบ แยกประเภทพืชผักได้เป็นอย่างดี หรือจะสร้างเป็นสมาร์ทฟาร์ม ทำโรงเรือนเพาะเห็ดก็สามารถทำได้
เราต้องการจะปลูกฝังศาสตร์พระราชาให้กับเด็กๆเนี่ยให้เขาได้รับรู้ถึงวิถีชีวิต ความเป็นเกษตรกร ในการทำเกษตรกรรมตั้งแต่ยังเล็กเนี่ยเป็นการปูพื้นให้เขาเนี่ยนะครับ เราก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะเอายางรถยนต์เนี่ยนะครับที่มีอยู่ มาทำเป็นกิจกรรมเสริมอะไรได้บ้างในเรื่องของการเกษตรนะครับ ซึ่งในสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเราใช้ชื่อกิจกรรมว่าตามรอยศาสตร์พระราชานะครับ เราก็จะมีตั้งแต่กระบวนการในการทำบ่อปลานะครับ ใช้ยางรถไถเนี่ยขนาดใหญ่มาทำเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลานิลปลา ตะเพียนอะไรพวกนี้ให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการให้อาหารปลาทำเป็น กระโจมในเรื่องของการเพาะเห็ดนะครับ ก็จะมีการเพาะเห็ดเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ มีการทำกระถางปลูกผักนะครับ จากยางรถยนต์ กระถางปลูกผักเนี่ยก็เป็นการปลูกผัก ปลอดสารพิษนะครับ จะเป็นพวกผักสลัดบ้างพืชผักสวนครัวบ้างนะครับ แล้วก็จะมีบ่อกบนะครับทำเป็นคอนโดกบ เอายางรถยนต์เนี่ยมาซ้อนกันทำเป็นคอนโด แล้วก็เลี้ยงกบให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ เล้าไก่ เราก็ทำเอายางรถยนต์เนี่ยมาทำเป็นเล้าไก่นะครับ ก็เลี้ยงไก่ให้เขาสามารถที่จะออกมาวิ่งเล่นได้นะครับ ก็เป็นลักษณะของไก่อารมณ์ดีนะครับ
โรงเรือนพักคอยขยะแห่งนี้ก็ทำมาจากยางรถยนต์ เพื่อรอการเก็บขนจากรถเทศบาลมาเก็บขยะจากบ้านเรือนหรือชุมชน ทำให้จัดการขยะเป็นระเบียบเรียบร้อย
งานจัดทำที่พักคอยขยะรอการเก็บขน ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ แนวคิดในการทำจุดพักคอยเนี่ยก็เนื่องจากว่าเทศบาลของเรามีการบริหารจัดการเก็บขนขยะเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ใช้ถัง จะสังเกตเห็นได้ว่าภายในพื้นที่เทศบาลของเราจะไม่มีถังขยะเลย แต่เราใช้ระบบถุงครับ ใช้ถุงนะครับ ทีนี้ว่าตามจุด ที่เป็นชุมชนเนี่ยจะมีบ้านประชาชนหลายหลังคาเรือนติดกันเนี่ยการที่จะเอาถุงขยะเนี่ยมาวางไว้หน้าบ้านเนี่ยก็จะเกิดการไม่สวยงามไม่เหมาะสม ทางเทศบาลก็มีแนวความคิดว่าเราจะเอายางรถยนต์เนี่ยนะครับมาทำเป็นจุดพักคอยขยะเพื่อรอการเก็บขนของรถขยะของเทศบาลเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะของเป็นโรงเรือนนะครับให้เกิดความสวยงาม
หรือแม้แต่ถังขยะที่ถูกสร้างด้วยจินตนาการ เป็นตัวการ์ตูนที่สวยงาม ไม่ได้เป็นเพียงแค่ถังขยะ แต่หากสามารถสร้างสีสันตกแต่งให้กับบ้านได้อย่างงดงามได้ดีอีกด้วย
จากผลงานนี้นะคะก็จะเห็นว่าเราสามารถนำเอาเศษขยะเหลือใช้นะคะ เอามาประยุกต์ใช้ให้เป็น สินค้าใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาใช้กับครัวเรือนของเราได้นะคะ ถือว่าเป็นการนำความคิดนะคะ เอามาใช้กับครอบครัวในเบื้องต้นได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
จริงๆ ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นสิ่งแรกเริ่มในการอย่างถ้าสมมติว่าเป็นยางล้อรถนะคะสำหรับคุณครูก็ เบสิกเลย อย่างพวกถ้าจะเอามาแปรรูปเป็นกระถางต้นไม้หรือว่าถังขยะเนี่ยคุณครูมองว่าทุกบ้านอะ สองสิ่งเนี้ย น่าจะต้องมี เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เริ่มต้นที่สามารถให้จำหน่ายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีดีมากผมชอบ เพราะว่าได้ประโยชน์หลายอย่างจากผมไม่เคยทำผมก็รู้ว่าเอายางเนี่ยต่อไปผมก็ไม่ต้องทิ้งแหละเก็บเอาไว้ทำอะไรตาอะไรก็ได้ ทำกระถางต้นไม้ได้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นอะไรถ้าทำเป็นกบเป็นอะไรก็เอามาไว้ตามโรงเรียนหรือเราจะทำไปปลูกต้นไม้ที่บ้านก็ได้
ยางล้อรถอะค่ะมันแต่ละปีแต่ละปีเราทิ้งสิ่งเนี้ยมามากมายเพราะถ้าเอาสิ่งนี้มารีไซเคิลแล้วทำต่อยอดให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆได้ ก็นับว่ายั่งยืนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ต่อยอดจำหน่ายออกไปได้ต่างจังหวัดได้อะค่ะ
ซึ่งในรูปแบบนี้อยากจะให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยได้ลองนำเอาแนวคิดประเภทนี้นะครับลองไปใช้ดูนะครับผมว่ามันเป็นการสร้างนวัตกรรมนะครับจากผลผลิตของอะไรที่มันเหลือใช้ แล้วก็สร้างเป็นรายได้ให้กับหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนของ โรงเรียนต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
จากขยะที่ไร้ค่า สู่สัมมาชีพที่พอเพียง
Yes, I can.